สวัสดีนะครับ มาพบกับเพจชี้ทางพยากรณ์นะครับ วันนี้ 2 พฤศจิกายน คล้ายวันออกบวชพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ วันนี้ฤกษ์ดีมากนะครับ แล้วก็มีฤกษ์มงคลทำพิธีด้วยนะ ตอนนี้ตอนเช้างดทั้งหมดนะครับ ปัดไปตอนบ่าย เดี๋ยวคนรอดูดวงนี่รอช่วงบ่ายนะครับ ตอนเช้านี้มีพิธี ปางพันมือที่เพิ่งมานี่ปลุกเสกเรียบร้อยนะครับ ฤกษ์คล้ายวันออกบวชพระโพธิสัตว์กวนอิมเลยนะ แล้วมีฤกษ์มงคลด้วย สองเด้งเลย โอ้ อันที่จริงวันนี้นี่ถ้ามีคนมารดน้ำมนต์จะดีมากนะ <laughs> แต่ว่าใน TikTok คงไม่ได้อันนี้นะ ไม่ได้บอก แต่ใน YouTube ในเพจนี่คงรู้กันดีนะครับ วันนี้มีฤกษ์ โอ้ย วันนี้สวดเยอะมือสั่นนิดนึง <laughs> นะ อนุโมทนาทุกท่านด้วยนะครับ ใครที่เป็นลูกศิษย์พระกวนอิมอย่าลืมนะ คืนนี้ไหว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวอนาคตเปิดกองสมทบทุนนะ ต่อไปเป็นพระกวนอิมองค์ขาวนะครับ 130 เซนเหมือนกัน ใครสนใจร่วมก็ติดต่อเข้ามาทางเพจได้นะครับ เดี๋ยวปีหน้าก็ไล่เป็นพระกวนอิม 170 เซนนะครับ ขออาจารย์อวยพรให้ทุกท่านประสบความสุขความเจริญ อายุ วรรณะ สุขะ พละ โชคลาภชื่อเสียงเงินทองนะครับ ไร้โรคทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านมีความสุข ขอบคุณครับ